ผมก็เรียนไปแล้วนะครับว่าได้เชิญทุกส่วนราชการมาหารือกัน และเราก็ได้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ บริหารจัดการบึงสีไฟ นะครับ จังหวัดพิจิตร ซึ่งในคณะกรรมการทางหลวงชนบทชลประทานประมง ประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวกีฬา ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงท่านประธานหอการค้า นะครับ แต่หน่วยหนึ่งที่ต้องเชิญมาให้มากที่สุดเลยนะครับ ก็คือท่าน ตลอดแล้วก็ มี วิธีคิดวิธีความรู้อยากได้ข้อแนะนำ นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีท่านมาดูๆแล้วมันก็ คือเขาก็ทำหน้าที่เลขาที่สมบูรณ์นะครับ คือคงไม่อยากกวนเจ้านายนะเขาคิดอะไรนี้นะก่อนเนี่ยนะครับ พูดตรงๆนะวันนี้ไปบึงเนี่ยผมเศร้าใจมากนะครับ มันน้ำมันไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่บอกใครว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยผมว่าเอาคนปิดตาปิดหูมาเปิดตาเปิดหูดูเนี่ยเขาเถียงผมแน่บอกว่าไม่ใช่หรอกครับพื้นที่ชุ่มน้ำเพราะมันแห้งนะครับ ก็เลยอยากจะฟื้นฟูระบบนิเวศในบึง นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดกันต่อแล้วว่าเราจะพัฒนาบึงกันอย่างไรนะครับ ทั้งในเรื่องของ ทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวทำอะไร เพราะผมรู้สึกว่าเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้แทนมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับ ท่านดร.รอยบุญท่านได้มาด้วยตัวเองนะครับ ได้เจอกันอยู่
กรอบคิดกรอบงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำงานเพื่อการพัฒนาน้ำนะคะ คำหนึ่งที่อยากจะขอพูดก่อนว่าเราได้ยินนะคะทุกท่านพูดถึงแผนพัฒนา แต่ตรงนี้ ขอย้อนคำไปว่าแผนฟื้นฟูค่ะ เพราะเรายังจะพัฒนาไม่ได้เราต้องฟื้นฟูก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคำหลักๆที่อยากจะให้ทุกคนย้อนถึงเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2554 เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น น้ำท่วมใหญ่ ในขณะที่บึงสีไฟไม่มีน้ำเลยนะคะ น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 แต่น้ำไม่เข้าบึงสีไฟกันยังไง แล้วเรื่องอื่นเป็นปัจจัยเสริมนะคะ แล้วแบ่งออกมาเป็นโซนนะคะ
ได้จากบ้านท่าแหนะครับที่เรามีจุดผันน้ำจากบ้านท่าแหเข้ามานะครับที่จะ ให้ระบายน้ำมาเข้า
น้ำใช่ไหมที่เกิดปัญหาเนี่ย เพราะว่าท้องที่
อยากให้ทำปล่อยฝนมาจะเป็นไปได้ไหมคะว่า
ไม่ใช่ดิ จริงๆ
ดึงน้ำเข้ามาได้อย่างมหาศาลในแต่ละปีนะครับที่จะ ให้ระบายน้ำมาเข้าทางที่เมื่อกี้คุณสิทธิพจน์ว่าเข้าข้าง โรงเรียนสระหลวงเนี่ยจุดนี้นะครับจะสามารถดึงน้ำเข้ามาได้อย่างมหาศาลในแต่ละปี
2 กิโลเท่านี้ มันจะล็อก
ภารกิจต่อ ท่านติดต่อ
ก็ต้องเพิ่มจำนวนกิโลหน่อยเพราะเดี๋ยวมันไปฟิกแล้วมันนะครับ โดยเราจะขอความอนุเคราะห์ไปยังมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับ ขอให้ท่านได้ส่งนักวิชาการนะครับ คนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาฟื้นฟูบึง หรือพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยของเราที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ มาทำงานร่วมกับทางจังหวัดเรา ซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการนะครับ แล้วก็มีส่วนกลางก็คือทางกรมเจ้าท่านะครับ กรมทรัพยากรน้ำแล้วก็สผ.ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ร่วมกับอบท.นะครับของในจังหวัดพิจิตรเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอบจ.นะครับ ทางเทศบาลเมือง แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะใช้ช่วงปีหรือ2ปีนี้เติมน้ำในบึงให้เต็ม เพื่อคืนระบบนิเวศเข้าสู่บึงสีไฟของเราก่อนนะครับ
จุดนี้ปกติเป็นจุด ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ภาพที่เห็นคือเนินดินนะครับ